สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคน เมื่อนี้สาว แพงสิมาหาล่าเฮ็ดเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปล่าอยู่ตลาด <laughs>
ว่านี้ไปลาดตลาด
มาส่วนหมออันทองมีนะพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง
เท่าที่เนี่ยบ่อยู่
ที่ไปสอบโทรศัพท์
ไปสอบโทรศัพท์เพื่อล่ะเพื่อนสิได้ติดต่อหาผู้สาวเราอะ
เพื่อที่จะติดต่อหาผู้สาวง่าย
<laughs> ว่ายผู้สาวทางใดเนาะวันนี้ได้โทรศัพท์สิแอบนอกใจป้าเมาบ่เนาะ โอ้ยนอกใจนะแม่เนาะให้ผู้เฒ่าอกหัก <laughs>
ใช่สิกันดอกใจ
ฮะ
บ่เป็นที่หาโทรหากันแบบบ่สื่อสารให้ไผฮู้บ่จ๊ะ
วะ แม่นเด้อเอาเฮ็ดหยังสะนะเฮ้ยนะ เฮ็ดพี่เบื่อบ่
มันเป็นเฮ็ด คอนอันนั้นเด้ตอนซีน
โอ้ปล่อยปลาอยู่นี่
ปล่อยสิบหกทง
โอ้ปล่อยสิบหกถุงน้ำคือมาใส่แท้ สิขึ้นโคกนี่แหละเนาะพี่น้องโคกในหน้านี่แหละ โคกในหน้าพ่อใหญ่อันบุญเหลืองเนาะ แต่เก่าเฮ็ด เฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเฮ็ดเพาะได้โคกหน้าตัวนี้
มันอันนั้นมันแล้วเขาก็ได้
โอ้ไก่บ่เป็นหยังเนาะ ไก่ซุมเฮาตายเบิดจะบ่เหลือ เสือโลกเข้า
ใจหมู่
แม่นแม่น อัน ไอ้กับจับเมื่อนอยู่หน้าเนื้อฮะเด้ ตัวหนึ่งนะ เรือตัวน่ะรอด เข้าป่านี่เขาว่าเฮ็ดละโงกพี่น้องเฮ็ดละโงกเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดปวก เบิ่งเด้อสาว แพงสิได้อยู่บ่
ไปในโน่นหรือว่าเป็นแนวเน่าเด้อ
แต่เก่าสาวแพงหาอยู่หากินนี่บ่มานนะ จะมันเป็นอีหยัง เออ บ่ได้อยากพอกินเด้อเฮ้ย จังว่าได้เสียแต่เงินซื้อกินนะ หายังกับบ่พอสิได้แกงได้อะนะน้ำหมู แกงก็ได้อยู่ดอกดำถั่วบัดบ่อิ่มฮะเด้ มันบ่พอว่าสิได้หลาย นักเทื่อก็พอป่น ป้าน้ำสมาใสงามเด้อเฮ้ย อู้ นี่สิบปีขึ้นหลังนี่สาวแพงมาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแถวโคกนี่กินได้พี่น้องเอ้ย กินเสย ห่อเขามากินโคกเลี้ยงควายแล้วก็กินเสยน้ำไหลมาตามอันนี้ ตามหวยตามห้องตามอันนี้นะ มันใสแล้วก็กิน คุมื้อนี่บ่กล้ากินเป็นน้ำเฮาหูจักคว่ำบ่หรือว่าเฮาเฒ่าหรือว่าเฮาใหญ่ หรือว่า หรือว่าเป็นน้ำสิ่งแวดล้อมบ่เป็นตากินบ่
ไปลอกหลาย
แต่แต่ตะกี้นะนะเฮ้ยมัน ทางขยมขยะเขากับบ่ได้ถิ่มแถวป่าแถวโคกเนาะ คุมือนี่บ่เป็นตากินพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่กล้ากิน
บ่กล้ากินอีกอย่างว่า ตะกี้เฮาบ่คิดว่ามันมีโพดีดอกดีดอนมี มันมียาผิดนะ
พอพี่ยาเฮาก็กินได้ได้สัตว์มันอยู่เทิงไหนาคือเนี่ย
เออ คือแบบนี้กล้ากินอยู่นะเฮ้ย แต่คุมือนี่บ่กล้าพี่น้องเอ้ย
เออนี่ก็กล้าแล้ว
ให้เบิ่งให้ชมเนาะบริเวณป่าดงไปเรื่อยๆ ผู้ใดเฮ็ดหน้าตาเฮ็ดผู้ใดสาวแพงอยากสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ จักสิได้หน่อยหรือได้หลายเด้อมื้อนี้ เฮ็ดเผิงคมเขาตัวบ่เอามาหาเองเด้อเฮ้ย เอาอยู่บ่
เบิด
เท่าที่ว่า เฮ็ดเผิงคมน่ะหลายเด้อเฒ่าเอ้ยเองหาบ่ถือบ่เก็บมา ตัวบ่คือบ่เก็บว่ะ
อยู่ค่อยที่ภาษาบ้านเฮาผู้บ่จัก
อืม
เธอไปหาเรื่องชื่ออยู่ได้ ไล่มันขึ้นได้เห็นปวกใส่ใน นั่นที่
เธอว่าอุดอกว่าเฮ็ด คมกับมีหักบ่ได้เอาเธอ แม่นดินหน้าเบิดบ่นี่
แม่นฮอดหนทาง
ฮอนทางผู้ ดินหน้าดินหน้า พอใหญ่นี่ก็หลายเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นดินทราย เฮ็ดหน้ากับบ่ค่อยโอเคบันได เลาะขึ้นหรือเลาะลง เลาะลงบ่ แยกทางกันหาแล้วพี่น้อง <coughs> เว่ากันว่าสิเลาะลงทางใต้ สะเพงเจอเห็ดแล้วพี่น้อง นี่นี่ เห็ดเพาะ จะว่าแก่กับบ่จัก หากเห็นสองดอกสามดอก ไปเรื่อยๆพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ เห็นแต่ก็โพสลงในเพจ อู้หลายแท้ๆ เอามาหามันดูแบบนี้สิได้อยู่บ่ เขาเจ้าก็คือได้แท้ จุขึ้นมาหกแถวบ้าน ทักสองผ้ากับบ่มีเนาะ เออ พี่น้องแนมมา ดีใจเบิดนึกว่าเฮ็ด นึกว่าเฮ็ดกิน ว่าพ่อมาบอกใกล้ๆประเทศพี่เบื่อ เฮ็ดพี่เบื่อโอ้ โห เฮ็ดพี่เบื่อ สงสัยเขาบอกเอาแหละซะแพงเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตัวกินนี่คือสิบ่เห็นแล้วเบิ่งคักเลย หาไปนำกันพี่น้องเอ้ย แนมซอยกันบ้านนี้ ตาบดีกับสิแนมเอาในโทรศัพท์นี่แหละ ถามหมอทองมีแบบหมอได้เลยสองดอกสามดอก เฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย มานำกันหมอได้เลยห้าวยังบ่ได้อยู่ บ่เห็นนะพี่น้อง เฮ็ดผึ่งก็คือบ่เห็นนะเฮ้ย อยู่ตลาดลายใต้แท้พี่น้องเมื่อวานนี้ สะแพงกับไปตลาดเฮ็ดยังก็มี เขาไปไปหาทางใด นี่ เฮ็ดอีหยังอีกแล้วนี่ โอ้ พ่อแต่เฮ็ดพี่เบื่อวะนี่ มันเฮ็ดพี่เบื่อหรือมันเฮ็ดกินเนาะวะนี่ ดอกเรื่องๆนี่เฮ็ดพี่เบื่อหรือเฮ็ดกินเฮ้ย เออ มันปูในใสปลาสิบจักมันปู เออเรื่องๆแบบหนึ่งคล้ายๆเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าเท่านั้น เออย่านบ่แม่นเฮ็ดกินอยู่คือบ่เคยกิน หาเห็ดกระทำกันไปนำพี่น้องเอ้ยบางเห็ดกับบ่จัก ที่สิแม่นเห็ดพี่เบื่อนั่นแหละจักสิบ่จัก แต่เก่าเห็ดมันก็มีสื่อ สื่อคู่เห็ด ย่างมาไกลไกลพี่น้อง มาเจออีกแล้วพี่น้องแต่ว่า เฮ็ดยังโนบาท บ่ว่าเฮ็ดพี่เบื่อเขาบ่เอา หรือว่าเฮ็ดปวกตาบไปเลยจิ้ม จิ้มมาเบิ่งพี่น้อง อุ้ย อืม เฮ็ดปวกตาบพี่น้อง คือบ่มีกลิ่นบันได ได้ละดอกหนึ่ง อย่างเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตร จังเห็นดอกหนึ่งอันนี้เฮ็ดยังสบายนี่ เฮ็ดพี่เบื่อบ่ เฮ็ดพี่เบื่อบ่หรือเฮ็ดหยังนี่ล่ะนี่ โอ้เฮ็ดพี่เบื่อเนาะพี่น้อง หาตามหัวโพนนี่ ข่าวว่าได้เฮ็ดปวกตาบเมื่อปิ้งป่นนะพี่น้อง อู้น้ำแทงก็หัว ยำเบิ่ง ค่ะว่ามีเห็ดตาเห็ดไข่ เห็ดไข่มันหมักออกตามหัวโพน บ่เห็นอีกแล้วเห็นดอกเดียว ไปหาไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ว่าพี่น้องย่างมาในสี่หากิโลเลย เกี่ยวไปงูมาอยู่ มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วโอ้ยบุญบุญ โอ้ พอดีงามเลยพี่น้อง เฮ็ดละโงก บ่ว่าสิบ่ได้พอแหกกระตาเมื่อ ยูฮูดีใจพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งเอ้ย ผู้เดียวก็ โดดเดี่ยวเดียวได้แท้นี่หมู่กับบ่มี หอมพี่น้อง อืม หอมหอมหอม อู้เขาได้อีกสามสี่ดอกนี่พอดีปิ่งป่น ที่บ่ได้อีกนะบ่เนาะเผื่อเมื่อนี่เนาะ โอ้ยเกิดดอกเดียวเฮ้ย อุ้ยสามสี่กิโลจะเห็นดอกหนึ่งนี่โพดโพดเลย โอ้อยู่กระตากะเก็บหอดพักติ๋วเมื่อสิเมื่อแกงเลย เฮ็ดบ่ทันได้ เห็นแต่เฮ็ดพี่เบื่อน่ะหลายแต่แต่ ไข่คือมันกับบ่มีเนาะ ก็ได้ไข่จักสองสามไข่กันโอเคอยู่ อันนี้ดอกเดียวตดโปด หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพูดแล้วจนเมื่อยพูดละจากสิเมื่อ ออกมาแล้วพี่น้องหมุนป่าหมุนดงจนเมื่อย จนลอยขาไปเลย มาเบิ่งดูเฮ็ดมาบานนี้ มาให้พี่น้องเบิ่งดู
จะปุกระปุว่า
ใส่ อืมพี่น้อง เบิ่งเอา เฮ็ดเพิ่น
เดี๋ยวหาจนบ่เห็น
น้องสาวแพงก็ได้อันดอกเดียวโคโลเออเฮ้ยนี่ เฮ็ดยังเฮ้ยเอ็งเก็บมาเอ็งว่าเฮ็ดปวกตามันแม่นอยู่
อืม
แม่นติ
เฮ็ดปุกตาปะนี่
เออนี่พอดี สิได้ป่นใส่กัน
พอดีได้คู่
อืมพอดีได้คู่ ปิ้งป่นใส่หมักพริกเผ็ด
เอาที่เห็ด
เฮ็ดอีสัง
เห็ด นี่เห็ดไข่นี่
ไม่ตัวบ่อยากป่นติ
นี่ บ่ได้ปลูกดอก
เสียเมื่อปิ้งป่นเดี๋ยวตามใส่หมักพริกดิบแซ่บๆ
เอาก็เอามันบ่ลายนั่น ไปเทินนะ
ลองเด้อพี่น้องไปหานำกันก็สิมาให้กันแล้วบัดนี้เอ้า
มันบ่ลายเนาะ
มันบ่หลายพอดะ
มันบ่ลายก็เอาหายเบิด
เอาให้ให้เมื่อปิ้งป่นพอดะ ตัวบ่ได้กินแน่ละติเฮ้ย
เออไปกินแหน่อยู่
อืมเพิ่นว่าเพิ่นได้กินแน่พี่น้อง โอ้เอาให้ก็ขอบใจหลายๆแล้วเนาะอย่างจนเมื่อยพี่น้องเลย
หอมที่
เจ้าแพงว่าอยากป่นนะ เคยเฒ่าก็ตื่นมาจักไปใส่เฮาบ่เห็น ถามลูกว่าเห็นถือเสียมขี่รถไปว่าซะ สิเมื่อหน้าหรือสิไปหาหน่อไม้เด้ ป้าเฮ้ยหน้าเหือ ป้าลายเลยนะเฮ้ย
ฟ้าถึง ถึงสด
อู้เห็ดบ่เบิด
บ่มันบ่งามเนี่ยป้าแหลงนอซะมันงาม
อืม
คนบ่ละใครบ่หลายคนได้เห็ดขึ้น หน้าของเองเด้อ
ป้าพุ่นเฮ้ยป้าหลายอะไรผู้ ปู้จะสามหน้าเองพุ่นนะฮะ ไม่ใช่ถึงทางหน้าโตนะ ขึ้นไปผู้บ่ ว่าโศกตัวผู้
เออหัวโสขึ้น
เออ เห็ดไปทางผู้ หน้าลายขนาดพี่น้องดินลายขนาดเสียดายแต่มันเป็นทราย โอ้ ทรายกะดำเอาอันน่ะเด้เฮ้ยน้ำน้อยๆ
ใช่กะ ถ้าปุ้ยพ่องามอยู่
ผู้บ่ทั้งขางเทียงผู้บ่ เป็นไหหน้าเบิ่แหละเนาะ สะ แพงก็ตื่นตาตื่นใจบ่ได้มาเห็นดนพี่น้อง แต่ว่าสิขอปิดคลิปไว้ก่อน ค่ะกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ เห็นบอกกันยังว่าสาวแพงไปหากินน่ะมันบ่พอได้ มันมีแต่ได้ซื้อกินนี่จังว่า ได้แต่ซื้ออิหยังกะ แต่ว่าหาเงินหาได้แต่ซื้อกิน หาหยังกับบ่ได้คือหมู อุ้ยตื่นได้ไหมตื่นมา เอ้ยเราอีหยังมาอย่างน้ำก้น อุ้ย อ้วนอะไร มาแม่หรือมาผูอ้วนนี่ เฉพาะมันยังอ้วนบ่แม่มันถือผ้าบ่ ซักยาคุม ก็ปิดคลิปกับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดีว้ายบอกไง ว้ายอุ้ยอุ้ยตื่นเด้อ มาตีออกให้เองเห็นแม่เฮ้ย อุ้ยบุญแต่มันบดาดหูเองเนาะ อืม เฮ้ย ตื่นเบ่เลยมีแต่แนวตื่น
แม่มัน